เมื่อมีข่าวว่าลมหนาวกำลังจะมาพร้อมกับสัญญาณเปิดฤดูการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ หลายคนก็เริ่มวางแผนออกเดินทางกันอีกครั้ง สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมหลายๆแห่งกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ก็มีนักท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งที่มองหาปลายทางท่องเที่ยวแบบไม่แออัดหรือคึกคักจนเกินไป ดังนั้นวันนี้เราขอแนะนำปลายทางท่องเที่ยวที่เป็นเมืองรอง ซึ่งนักท่องเที่ยวไม่แออัด ลดความเสี่ยงจากโควิด -19 แถมยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนได้อีกด้วย อุทัยธานีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ไม่ใช่ปลายทางท่องเที่ยวหลัก แต่ที่นี่ก็มีอะไรดีๆให้ได้มาเที่ยวชมกันหลายอย่าง แถมการเดินทางจากกรุงเทพก็ไม่ได้ไกลจนเกินไป กิจกรรมแรกที่จะขอแนะนำคือต้องลองไปนั่งเล่นนอนเล่นสบายๆริมน้ำดูวิถีชีวิตของผู้คนที่เดินหน้าไปแบบไม่ต้องเร่งรีบที่ริมแม่น้ำสแกกรัง ซึ่งถ้าลมหนาวมาตามนัด เราก็อาจจะเห็นสายหมอกบางๆบนผิวน้ำในยามเช้า แต่ถ้าพลาดจากการชมสายหมอกที่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะยังมีพื้นที่อื่นๆให้ได้เดินทางตามหาสายหมอกกันได้อีก หนึ่งในนั้นก็คือบ้านชายเขา หมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยแนวเขาหินปูน ซึ่งจะโอบอุ้มเอาอากาศเย็นของเวลากลางคืนไว้ แล้วกลั่นเป็นสายหมอกบางๆในยามเช้า ดังนั้นก็ควรนอนแถวนี้สักคืนเพื่อจะได้ตื่นมาทันเห็นบรรยากาศยามเช้า ถ้าอยากออกกำลังกายเบาๆ ก็สามารถปีนขึ้นไปสูดอากาศบริสุทธิ์ หรือถ่ายรูปเล่นได้บนจุดชมวิว จากนั้นก็หาที่เดินเล่นเรียกเหงื่อเบาๆ ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามแปลกตา พร้อมศึกษาความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ผ่านป่าดึกดำบรรพ์อายุนับล้านปีที่หุบป่าตาด หุบป่าตาดเป็นป่าที่อยู่ในถ้ำซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติหลายล้านปีที่ผ่านมา เมื่อเขาหินปูนถูกน้ำฝนกัดเซาะตามรอยแยกของหิน จนเกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่ แล้วเพดานถ้ำบางส่วนก็ร่วงหล่นลงมาตามกาลเวลา ทำให้พืชพันธุ์ไม้ร่วงหล่นลงมาด้วย เกิดเป็นป่าที่อยู่ในถ้ำนั่นเอง
แต่มันไม่ใช่ต้นภูคอยเอ๊ะ ลักษณะของภูคอย
สิ่งมีชีวิตในนี้จะมีลักษณะเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือแมลงเล็กๆ อย่างเช่นกิ้งกือสีชมพู ที่จะพบได้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวของทุกปีเท่านั้น การได้มาที่นี่นอกจากจะเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแล้ว ยังได้มีโอกาสเรียนรู้ และทำความเข้าใจการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติได้อีกด้วย ยิ่งเพิ่มความรู้สึกตระหนักรู้ถึงคุณค่าที่ต้องร่วมกันหวงแหนและรักษาไว้ นอกเหนือจากป่าดึกดำบรรพ์แล้ว ธรรมชาติที่เป็นปัจจุบันก็ชวนให้รื่นรมได้ไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทัศนียภาพสวยๆของภูเขาหินปูนที่ตัดกับสีเขียวของต้นไม้ ไม่ไกลออกไปก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้มาสักการะ เพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับชีวิต อยากแวะไปจิบกาแฟให้ชื่นใจ ปล่อยเวลาให้หมุนไปช้าๆ ก็มีคาเฟ่ท่ามกลางธรรมชาติดีๆไว้เป็นทางเลือก หรือจะเติมความสดชื่นด้วยสายน้ำก็มีให้เลือกเช่นกัน ถ้ามีเวลาเหลือก็เที่ยวดูวิถีชุมชน อุดหนุนสินค้าท้องถิ่น เพื่อสร้างรายได้ สร้างการพัฒนาให้ชุมชนได้อีกช่องทาง เพื่อให้คนในชุมชนเองตระหนักรู้ถึงคุณค่าของสิ่งที่ตนมี ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต วัฒนธรรมความเป็นอยู่ รวมถึงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเมื่อมนุษย์ตระหนักถึงคุณค่า เราก็จะร่วมรักษาและหวงแหนสิ่งนั้นให้คงอยู่ต่อไปนานเท่านาน เคียงข้างเพื่อความสุขของคนไทย Singha Corporation